โอ้ เด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาทำความสะอาด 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 <laughs> เออ มาเบิ่งอยู่พี้ มาเบิ่งอยู่พี้
ม่วนหลาย บ่แล้วก็เกือบแล้ว
ฮะ ว่าก็กรรมการเขาเด้อเฮ็ดนั่นเด้อ <laughs> เขาเฮ็ดอยู่พุ้นก็มี อยู่พุ้น พุ้น อยู่พุ้น อยู่เทิงๆ ก็มีสองสามอันตั๊ว อยู่ แง่ <laughs> ข้อยสิตัดถิ่มอยู่ <laughs> มันเกี่ยวไม้ มันสิตัดถิ่มอยู่เดี๋ยวนี้ เครือคางควาย เครือพวกนี้ละ นี่เห็นว่าต้นพอกต้นนี้ก็สิตายแล้วนี่ เครือยอมเอา
ระวังเด้อ พิษแหลมแหลมนี่ ก็ได้เอาผ้ามานี่ ไม้ตายนั่น
อืม
เอาผ้ามาแล้วมาตัดออกด้วยนี่
อืม
มันบาดมือไฟหลุดออกแล้วนะ
นั่น อย่าไปใกล้มันติล่ะ โอ้ ได้รถน้อยมา ได้รถน้อยมาเคลียร์ เอา มันตายแล้วบ่นี่ ตายแล้วตัดออก เนี่ย ยูคา ยูคา โอ้ บ่ใส่อันแมสแน่ล่ะ ขี้ฝุ่นเข้าดัง นั่นแล้ว ไปเอาที่แล้วอยู่เทิงนั่น โอ้ เสียสิอยากเนาะ แมส เอาอยู่หลังตู้เย็นนั่นเด้ ใส่แมสแน่มันจัง แน่นก็บ่ใส่ได้เยอะนี่
บ่ใส่หกเกิบแล้วค่ะ
โอ้ เก่งแฮง เกิบ ใส่เกิบบูทหั่นนะ เกิบบูทน้อยก็คือตรงนี้อยู่ หลังตู้เย็นน่ะว่ามันเห็นอยู่ บ่เห็นก็อยู่หม่องนั่งหั่นแหละ หม่องหลวงพ่อนั่งนั่น
แล้วบอกเขาแล้วพอเพราะว่าตู้เย็นตัวนี้มันใช้ได้อยู่บ่
ได้
เนี่ย ได้เลยเรา
ใช้ได้ มันบ่เสียดอก แต่มันสิกินไฟแหน่จักหน่อย
อ๋อ มันสิกินไฟ
โอ้ ซ่อมก็บ่ได้ มัน โอ้ย ขี้คร้านซ่อม มีแต่สิม้าง ถ้าถิ่มก็บ่ถิ่มนี่แหล้ว มันก็ใช้ได้อยู่นะ บ่มีถิ่มเฮ็ดหยัง คันซ่อมอีหลีก็ม้างแล้วก็ซื้อไอ้เซ็นเซอร์มันมาใส่ใหม่ เซ็นเซอร์ปรับหั้นนะ ปรับอุณหภูมินะ
ต้องเอายาอัตยามาเด้อ ขึ้น นี่ มีหายแต่ทางใดนี่มันโกดอยู่ซื่อๆ ได้ เอาไว้ตั้งเอาโกดมาซื่อ
โอ้ เอ้า สุดยอดเณร ขึ้นลุยเลยพุ้นน่ะ เอานอน นอนพร้อม เอา <laughs> เสื่อ เสื่อแนวนั้นสบายนี่ มีแต่ค่ายแล้วสิติดโตแน่นอน น้ำเย็นมาพร้อม เฮ็ดทรงเล้งขึ้นได้หลายเนาะ จังสิได้หลาย โอ้ ไปแก่ไปถิ่มนาไผบัดนี้
สวนยางเพิ่น
งาม
สวนยาง
งามเท่านั้นแล้ว เอ้า มัวยัง <laughs> ได้สำ นี่เด้ ต้นสะเดาต้นโพ อ๋อ ม่วนแท้เนาะ ฮะ ไม่หยัง ไม่หยัง ไม่หยัง
หลวงพ่อ
ฮะ
มื้อแลงนี่นะ มื้อแลงแน่นอน วันพุธเลขสิออก รถทุกยุคตำเสาหั่น
อ้าว
แฮงว่าอยากเว้าอยู่
คือแหก
โอ้ ยายป้าเว้า อ้าว
ไปหมุนเขาจังซั่นนะ
เบิดหลายอยู่หรอ
เจ้าของบ่อันบ่เคียมกับไปหมุนเขาเนาะ เออ โอ้ย
เพิ่นฝันคืนนี้ฝันบ่ดีอยู่
อ่า อ่า
ยายป้า โอ้ย รถมันดังเว้ย ดังแฮง ไปแน่มันแล้วอยู่ เอาแล้วคือไกลไปพุ้น เออ เจ้าไปพุ้นแล้ว
แหกหมาน แหกหมาน